ครับตอนนี้เรามา ดูวิธีการ เผา ถ่านไม้ไผ่นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับในการเผาถ่าน นี่เป็นวิธีการ จัดเรียงไม้ไผ่นะครับ ตัดเป็นท่อนๆๆนะครับ ให้มันขนาดเท่ากัน แล้วก็ใส่ไว้ในเตา นะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะ ดึงไอ้พวกที่มันสูงเกินนะครับ ออก พยายามดันเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิธีการจุดหน้าเตา นะครับ ก็จะใช้ ได้นะครับ ผมใช้ขี้ได้ คือมาตัดแล้วก็ไฟจุด แล้วก็เอาเศษไม้เข้าไปจุด ให้มันติดไฟนะครับ อันนี้กำลังเริ่มติดไฟแล้ว นะครับ ส่วนวิธีการทำเตา นะครับ ก็ที่เราใช้วงบ่อซีเมนต์2อันซ้อนกันนะครับ แล้วก็ ท่อใยหิน4นิ้ว แล้วก็มีท่อปูนขนาด4นิ้ววางตรงกลางนะครับ ก็ทำเหมือนที่ YouTube ก็สอนกันนะครับ ก็เลียนแบบเข้ามา นี่ก็ลองมาเผาดู นะครับ ก็ลองเผาไม้ไผ่ นะครับ อันนี้ก็ฝาก็จะเปิดไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้อากาศจากด้านล่างมันดัน ไล่ความชื้นออกมาข้างบนได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไปจำมาจากเขา เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดู ว่ามันจะได้ถ่านไหม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไม่เคยเผาเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็จุดเตาได้ประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีก็ควันเริ่มออกแล้วนะครับ ด้านหน้าเราก็จะทำเป็นแอ่งนะครับ เพื่อ ที่จะให้ เวลาใส่ไม้ใส่ฟืนมันจะได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องก้มมากนะครับ เลยทำเป็นแอ่ง ครับตอนนี้ก็ควันเริ่มออก มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ใช้ไม้ไผ่ ลองใช้ไม้ไผ่ดู เพราะว่าไม้ไผ่ที่บ้านมันเยอะนะครับ เป็นไม้ไผ่กิมซุง นะครับ เพราะว่ามัน เนื้อมันจะหนานะครับ ก็ลองดูที่ว่ามันจะได้ถ่านแล้วมันจะได้กี่เท่า นะครับ ต้องลองดู มีควันเริ่มออกมาแล้วครับ ตรงบริเวณฝา ที่เราเปิดอ้าไว้หน่อยนึงนะครับ ให้อากาศมันดันจาก ข้างล่างเข้าไปไล่ความชื้น ออกด้านบนนะครับ ไฟเริ่มแรงแล้ว หลักการง่ายๆก็ทำยังไงให้ไฟมัน จุดไฟข้างล่างให้มันติดไม้ไผ่ข้างใน ถ้าไฟติดไม้ไผ่ข้างในเสร็จแล้ว ก็ปิดเตา ก็แค่นั้นนะครับ เริ่มควันเริ่มออกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะอันนี้รวบรัดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาดินเหนียว ปิดรูด้านข้างตรงฝาหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คว่าเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ได้หรือยังนะครับ ก็ใช้กระเบื้อง ปูพื้นบ้านเราเนี่ยครับ อังควันมันนะครับ แล้วก็ให้มันจะเป็นไอน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นหยดน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้า เราจะ เปิดเตาดูนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ อันนี้เป็นภาพน้ำ